ก็เลยว่า สวัสดีครับสมาชิกสวัสดีปีใหม่ สงกรานต์สุขุสุขคนครับ มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดเมนูอาหารครับก็เลยพา ลุงก็เลยเสนอเมนู ปลาก็เลยนี่แหละมาหว่านแหนี่แหละครับ จักที่ใดบ่ได้บุว่านไปก่อน หาปลาในสาเจ้าของพี่น้อง นี่มันนี่ น้ำก็บ่เลิกนี่คาเข้านี่ มันคือบ่หยังคือบ่ต่ำขาเขาเหรอ มันคนมาลักเอาเมื่อหรอบ่ ปกติยางเท่านี้มันต่ำแล้วเด้เนี่ยกันปลา3,000ปล่อย3,000 4,000ตัวนี่ มันบ่แม่นหรอเด้นี่ มันคนมาลอยมาเอาไฟฟ้ามาช็อตเอาบ่ ปกติมันยางต่ำนะ
ว่าหมองที่มันสิเข้ามาอยู่
ยังวะ จ้าส่วนนี้เนาะ มันก็บ่เลิกปานใดนะ มันได้พอโตนี่มัน แม่นบ่เนี่ย ตุ่ม โอ้ย ลองดูพี่น้อง มีแต่หอยกับ ปลา นี่ ปลาซิว เอาไว้ก่อน คนมาลักปลาแล้วเนี่ย เป็นแบบนี้
เอานั่นคือว่าฮ้อนๆ คือบ่เห็นมาลงน้ำวะ
เอาพุ่นบ่ซั่น ผมมียืนดักไว้นี่ ไล่ไปแล้วพุ่น ฟาดแล้วนะพุ่น นี่ไล่ตีเอา ไล่ตีจากพี่มา เอาช่อง นี่พี่น้อง บรรยากาศบ้านๆ ครับผม ตุ่มมองดูนี่ เกี่ยวได้กินก้อยกุ้งเนี่ย พี่น้อง ผมก็ได้สองตัว ปลาขาวน้อย ปลาตะเพียน ปลาขาว ปลาตะเพียน หรือปลาขาว ได้สองตัว เป็นตามีปลาพด ไปมาลักเอาบ่รู้นี่ บรรยากาศสองคน ปึ๊บ บ่แตก ของมันนะ ไม่เป็นแต่ของ เมียน เอามาดูเจ้าของสา เจ้าสามาเฮ็ดเบิ่งดู แล้วก็จบลงไปแล้วครับ หาปลาเหมือนกัน ลุงของคนวานได้ปลา ครับผม จบแล้วครับ หว่านแหมันคือมันแล้วครับ ได้ปลาขาวสี่ตัว ส่ำฝ่ามือ ไอ้ส่ำ 3 นิ้วสองตัว ปลาน้อยอีกสองตัวครับ ได้เปลี่ยนเมนูใหม่ละพี่น้อง ได้เปลี่ยนเป็นไก่ละครับ